สวัสดีครับ ประชิดโชคการช่างสกลนครครับ วันนี้ มาติดตั้งงานครับ รถ ดี ซี หกแปด รถคันนี้เป็นของคุณพ่อเตี้ยครับ เมื่อเช้านี้อยู่ บ้านของคุณพ่อถาวร นี่ก็แล่นมาพอ สามร้อยสี่ร้อยเมตรครับก็ มาเหตุงานคันที่สองของพ่อเตี้ยก็เป็นญาติกันครับ คันนี้เฮ็ดอย่างแน่ก็คือคอสปริงครับ ติดคอสปริงปูฝาสแตนเลส ฝาตู้นวดปูไม้ครับ ฝาตัวนี้ สร้างขึ้นเองครับ ใช้เกรดสองศูนย์หนึ่ง ยางหนาครับ หนึ่งจุดห้า แข็งแรงทนทานครับผม พออยากได้ก็ติดต่อเข้ามาครับ ส่วนฝั่งนี้ก็กิเกลียวดัน ใกล้เสร็จแล้วนะครับผม เกลียวดัน ดี ซี หกแปด ครับ พออยากได้ก็สอบถามกันเข้ามาครับผม ศูนย์หกหนึ่ง หกสองหก สามสองสามสอง เด้อ เบอร์เจรัตน์ไปชิดโชคการจังหวัดนครครับอยากได้อุปกรณ์การเกษตรก็โทรกันเข้ามาปรึกษากันก่อนครับอยากได้แบบใด เฮ็ดให้ได้ทุกอย่างครับ เสร็จจากนี้ก็สิไปติดตั้งงานอีกงานหนึ่งอยู่ที่อำเภอนาเชือกครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ